ข้อยบ่เคยซ้ำเติมชีวิตไผ เพราะว่าข้อยก็เคยล้ม เคยเบิด เคยอดมาก่อน ทุกมื้อนี้ระวังสุดๆ ชีวิตดีได้มันก็พังได้คือกันพี่น้อง เพราะว่าชีวิตคนเฮามันบ่มีหยังแน่นอน ตอนขึ้นก็อย่าหลง ตอนลงก็อย่าท้อ คนเฮาทุกมื้อนี่เข้าหากันแค่หวังผลประโยชน์เท่านั้นล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีผลประโยชน์เฮาก็ส่ำหมาตัวหนึ่ง ทุกมื้อนี่ยืนด้วยลำแข้งเจ้าของให้มันได้ อย่าไปหวังเพิ่งพาผู้อื่น จำไว้เด้อพี่น้อง บ่มีเงินก็บ่มีผู้ใดอยากรู้จัก บ่มีผลประโยชน์ก็บ่มีผู้ใดอยากคบหา มันบ่แม่นเรื่องแปลกที่คนซุมื้อนี้ที่จะเลือกเงียบๆอยู่คนเดียว โดยบ่ต้องสนใจไผ เพราะว่ายามเฮาล้มเฮาก็ลุกขึ้นเองได้ โดยบ่ต้องมีไผมาซอย มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ คำพวกนี้ยังใช้ได้เสมอพี่น้อง ฝากไว้ให้คิด กูสูนวะ ยาว <laughs>